สวัสดีค่ะ รัศมีฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้จะทำห่อหมกหน่อไม้นะคะ มาดูนะคะ อันนี้คือปรุงเครื่องเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือปรุงเครื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาขาขึ้นอีกเยอะๆ ได้ขนาดไหนก็ไม่รู้นะ ขากล้องนะ เนี่ย จะใช้ได้ไหมเนี่ย หล่นไหม ขากล้องเนี่ย หลุดจริงๆด้วย แสดงว่าใช้ไม่ได้ ถ้าใช้ไม่ได้ต้องเอาตัวนี้ขึ้นอีกค่ะ ใช้ไม่ได้ เนี่ยหลุด ขากล้องหลุด ตัวนี้หลุด เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวใหม่ค่ะ อันนี้ใช้ไม่ได้ เปลี่ยนตัวใหม่นะคะ เปลี่ยนขากล้องใหม่นะคะ มีสองขาขานี้ใช้ไม่ได้ ซื้อมา เครื่องปรุง ใช้ไม่ได้ ซื้อมาใช้ไม่ได้ มีหลายอย่าง มีหลายอัน ใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่ ก็เปลี่ยนอันใหม่ เปลี่ยนอันใหม่นะคะ หมุนมือหนึ่ง ตัวนี้ มีหลายอันนะคะ ขากล้อง ขาตั้งกล้อง ตัวนู้นใช้ไม่ได้ แล้วก็ใช้ตัวนี้ มันจะใช้ไม่ได้ทุกอันเชียวเหรอคะ ใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ ใช้ได้แล้วตัวเนี้ย เนี่ยห่อหมกหน่อไม้ เอาลงมาอีกนิดนึง นี่ จะห่อแล้วนะคะ ห่อหมกหน่อไม้ ทำคนเดียว ทำเอง นักเลงพอค่ะ ห่อห่อคนเดียว ทำคนเดียว ห่อเองนักเลงพอ นี่เห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะ เห็ด เห็ดเผาะ เห็ดตับเต่า เห็ดผึ้ง ทาม เห็ดเผาะก็จะใส่ด้วย อันนี้ใบแมงลัก เดี๋ยวจะห่อแล้ว ห่อแล้วนะคะ อันนี้ใบตองกรุงไปเก็บมาจากเพชรบุรีค่ะ ใบตองกรุงนะคะ คนเดียวทำคนเดียวทำเองนักเลงพอ ต้องลองใบตองใบตองกล้วยก่อนค่ะ ลองใบตองกล้วยด้วยค่ะ มองเห็นไหมคะ หม้อบังนะ หม้อใหญ่เนาะ หม้อบัง หม้อบัง อันนี้ไม่จิ้มฟันค่ะ เอาไว้คัด ไม่จิ้มแข้ว ไม่จิ้มแข้ว อันนี้ใบยอค่ะ ใบยอต้องห่อจังสีแซ่ อันนี้คือห่อพิเศษ ใส่หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นเจ้าภาพต้องเยอะๆหน่อย คนอื่นช่างเขา รู้สึกว่าหมูก็เยอะนะ หมูต้องโลหนึ่งอ่ะ หมูสามชั้น โลหนึ่งนะคะ ใส่น้ำไง เน้นหมูป่ะบ่เน้นหน่อไม้ป่ะค่ะ ใส่เห็ด เผาะ เห็ดผึ้ง ลูกโดดค่ะ ลูกโดดอันหนึ่ง แนมเห็นอยู่ป่ะเนาะ หมอมันบังนะ หมอใหญ่ เออ อย่างนี้ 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 หมอใหญ่ ใส่เยอะเกินไปป่ะวะ ต้องใส่สองใบแล้วมั้ง ซ้อนสองใบ ซ้อนสองค่ะ อะจุ๊บ หนึ่งก็สินานสุกซะละเนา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 ะ ใบใหญ่ ห่อใหญ่โพดบ่ ทำกินเอง นักเลงพอ ไม่ต้องง้อใคร <laughs> กินเองนักเลงพอ ไม่ต้องง้อใครค่ะ ห่อใหญ่โพดอีหลีเด้อเนาะพี่น้อง ห่อใหญ่อีหลีพี่น้อง ห่อใหญ่กะยามัน ขอให้กัดได้ ก็สิบ่หกละมั้ง กัดสองอันแล้วเนาะ บ่เน้นงาม บ่เน้นงาม เน้นได้กินหลายค่ะ บ่เน้นงาม เน้นกินหลายค่ะ นี่ จนหมอสปิ้นบอก ใบตองกรุงค่ะ ใบตองกรุงเอามาจาก เพชรบุรีโหน ใบตองกรุง ใส่นี่ด้วย ใส่ใบตองกล้วยนิดนึงมันจะได้หอม ถ้าใส่ใบตองกรุงเนี่ยมันบ่หอมค่ะ ต้องใส่ใบตองกล้วย แซ่บนัวครัวรัศมี ห่อหมกหน่อไม้เน้นหมูขนาดเลย ตกลงนี่สิกินหมูหรือสิกินหมกหน่อไม้กับบ่ฮู้ หมูก็หลาย หน่อไม้ก็หลาย สิลืมซะละเนาะ เฮ็ดพ่อกับต้มแล้วค่ะ ห่อนี้คือสิไข่แน่ ใบตองกุ้ง คือสิบหลายปานใดห่อนี้ เออสวยงาม สวยงามพระรามแปด <laughs> เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ปั่นผู้เดียว ซับผู้เดียวเฮ็ดอยู่ผู้เดียว อยากเลยจ้ะ อยากกินเองทำเองนักเลงพอเพิ่นว่า เฮ็ดกินเองทำเองนักเลงพอเพิ่นว่า ใบบักใหญ่ใบบักใหญ่ อันนี้ห่อประทานบ่ ห่อใหญ่ใบใหญ่แบบนี้ ใบตองกล้วยมาห่อก่อน ใบตองอันนี้มันสิบ่หอม ใบตองกุ้งอะ แนมเห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ชัดอยู่บ่ล่ะ ชัดบ่ค่ะบ่ชัดก็สิเอาหม้อออกไปอีกหน่อยหนึง เน้นหมูเลยค่ะ มีสปอนเซอร์ค่ะ ป้าข้างบ้านก็เจ้าซื้อให้ทุกครั้งละหมู ดีได้นี่หน่อไม้ค่ะได้ฟรี คันหน่อไม้บ่ได้ฟรีแต่มันคัก หน่อไม้เอามาจากเพชรบุรีบ้านญาติคันหน่อไม้ซื้อนี่ จักสิจังได ซื้อมาทุกอย่าง ซื้อแต่หมู ซื้อแต่หมูก็เมื่อเท่าใดละ หมูแม่นสองร้อย ซื้อหมูสองร้อย ปลาร้าขวด เฉพาะใบแมงลักก็ยี่สิบบาทแหละค่ะ ยานางกะคอเขาได้นี่ใบตองกะคอเขาถ้าซื้อมาทุกอย่าง จักสิสั่งได อันนี้ห่อบิ๊ก ห่อห่อเจ้าภาพ ห่อบิ๊กห่อเจ้าภาพ ต้องไปตองกล้วยห่อ บอกโอ้ลืมใส่ลูกโดดเมื่อกี้นี้ มันพริกเนาะใส่ต้องใส่อันนี้ มันกระเจ้าน้อยๆมันแบน มันแบน เดี๋ยวก็สิลืมเลย ลืมอันนั้นลืมอันนี้ เดี๋ยวน้ำหลังสิบ่มีหมูสไลด์ออก ใส่หมูหลาย เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง เห็นก็เห็นสองดอกหาหมูกับบ่ป้อ จักไปอยู่สิได้หมูเพิ่นหั่น อ่าลืมเลยค่ะ ลืมเลยค่ะ ลืมก็ใส่แบบนี้เลย ตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้า ยานาง มันก็บ่ค่อยมีได้หาก็ได้ใบอันนี้ก็ได้ยามเราอยากได้มันขึ้นสูง ใบตองกงนี่ หาเก็บเอา ฮ้อนก็ฮ้อน มันเป็นต้นไม้ใหญ่ ใบตองกง สามมก เต็มอัดงัดพี่น้องเอ้ย สามมกเต็มอัดงัด นี่มกไซบิ๊กเอาไปหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ยังสิยังจากมกบัดนี้ไซบิ๊ก เอาใบนี้ห่อใบตองห่อ ไซบิ๊ก ไซบิ๊กไปแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี้ ไปหนึ่งละ เพื่อสิห่อแล้ว ไซบิ๊กไซบิ๊ก เห็ดตับเต่า ขึ้นอยู่ริมเท้ายานา ใบแมงลักหรืออีตู ใบตองกุง อีพ่ออีแม่เอ้ย เห็นแต่สมัยยังน้อยดอกวะ เพิ่นเฮ็ด ยังขาเถียง คักกันก็ได้ ใบใหญ่ ซาในใจนี่จะเก็บได้หลายๆแหละ มันก็บ่มีคือกัน พี่น้องเอ้ยก็อึดก็อยากคือกันเด้อ ใบตองกุงก็ได้ เห็ดตับเต่า ขึ้นอยู่ริมทาง ไปหาเห็ดกันจะเป็นซาด ปานไปอบุญพเวท คนค่ะ ไม่ได้หน่อยๆพี่น้อง ย่างจนขาลากเมื่อยสิตาย คุณนายรัศมี คนมันหลาย คนมันหลาย นอนกับบ่หลับ ไปแปลกที่ไปนอนบ้านเขาอะไรอยู่เพชรบุรี จังได้หน่อไม้มาหมกเนี่ยพี่น้องเอ้ย นอนอยาก นั่งเฮ็ดตั้งแต่เช้า อยากสิไปหาใบตอง ใบตองกะเมื่อยได้ได้แต่ใบตองกุงมา อยู่พูค่ะมันเมื่อยมันร้อน ได้แต่ใบตองตอนนี้นะสิบหมดก่อนสักวัน ใบยอใบยอ แต่ก่อนกับบ่เคยใส่ดอกพี่น้องวันนี้เห็นใน YouTube ก็จะเอาใส่ ก็เลยอยากใส่ก็จะเอา จักสิแซ่บบ่แซ่บบ่รู้ มันอยู่ที่ฝีมือก็จะเอาอะ อร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ฝีมือ <laughs> ใส่ตั้งหลายอย่างป่านนี้ ถ้าซื้อเขากันโลละสี่ร้อยห้าร้อย อร่อยไม่อร่อยแซ่บไม่แซ่บไม่รู้มันอยู่ที่ฝีมือการกระทำเพิ่นว่า แต่ว่าเด้อฝีมือนี่เด้อรัศมีนี่เด้อ อันว่าเพื่อนว่าแซ่บว่าแซ่บ คนไทยนี่เขาอยากกินน้ำได้เขาเถียงกิน ไปขอใบตองในกระเจ้า กะเคยอยู่น้ำกันแต่ก่อนเนาะบ้านเช่า ป้าเพนขอใบตองหน่อยเอาเลยหมี ไปตัดให้เรียบร้อยมันหาฮ้อนกับฮ้อน ไปขอใบตองกับเจ้า เอาเลยโลดหนูจะทำหมกหน่อไม้หนูมาจากเพชรบุรี หนูไปเพชรบุรีมา ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ถามเขาดิ ไปมาเมื่อวานนี้หนูได้ดอกไม้มา เอาเลยโลดได้ไปตัดให้เรียบร้อย อยากกินทำอร่อยอร่อยนะว้า แต่ลูกหัน ลูกชายกับลูกสะใภ้ค่ะอร่อยซ้ำใดเขาก็บอกอร่อยน้ำเขาบอกกินเด้อ ของจังซี่เขาบอกเขาบอกกิน แต่เขาบอกเป็นหยังเขาบอกกินเขาก็บอกฮู้ หมูหลายพวกบอกเขาคืนด้วยหมู น้ำออกแล้ว แต่บ้านในเมืองค่ะเขาขอกินเขาขอกินหมกหน่อไม้ยายหมี แต่ลูกชายลูกสะใภ้เขาบอกกินข่อยก็เงินคือกัน คนอื่นน่ะขอกิน แซ่บบ่แซ่บ นิดน้อยสมัยใหม่เนาะแนมเห็นอยู่บ่พี่น้องเอาไปไกลโพดแล้วบ่ มัวแต่คุยว่าห่อหน่อไม้ให้เบิ่ง นั่งคุยเฉยบ่ อ้าน้ำน้ำหก ใบตองมันน้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตายตายตาย ได้เสิร์ฟนี่แหละใบตองกล้วย เห็ดยากเห็ดใบตองกล้วย รัดหน้ารัดหลังสีงามอยู่บ่บัดนี้ เอ้ย ไก่ไก่ไก่นี่ รัดปุ๊บ มาตรฐานราคาสากลโลกเสียดายเก็บมาหน่อยนะวะ ใบตองนี่ค่ะ มันก็บ่มีคือกันแหละ คนเขาก็เอาไปใส่คือกันพี่น้อง ว่ามันเก็บมาหน่อย เลาะเก็บเอา ไอ้จันวะ เลาะเก็บเอามือหันกันมึงอยากได้หยังหัน เก็บเอาหาพี่สาวมันบ่มี อันนี้คนไปคนมากันได้เลยใบหนึ่งพี่น้อง ตากแดดไว้อันนี้เป็นขี้กากซ้ำก็ยาห่อใส่ใบอันนี้เนาะ ใบน่ะก็มดเนาะ ห่อนี่หลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บผู้ใดได้ห่อหนึ่งก็ดีใจ ถึกใจ ได้ใบหนึ่ง ใบอ่อนคือสิแซ่บ สิบ่มีหมูซะบ่อัน หมูหมาเป็ดไก่ แรกๆแล้วคือหมูหลายแท้ ใส่สองตอน หมูหมาเป็ดไก่ ตับตาขึ้นอยู่ ห่อสองอย่างสามอย่างแล้ว บ่เน้นงามค่ะ เน้นได้หลาย <laughs> หมกหน่อไม้รัศมีเขาบ่เน้นงาม เขาเน้นได้หลาย จักสิห่อจังไดพี่น้อง เออ วิดซ้ายวิดขวา คันให้ไปห่อข้าวต้ม ข้าวต้มปัดพัดบ้านเฮาเวลามีงานเนาะ ไปก่อนหมู่แหละความสวยงาม ไม่มีเลยค่ะ มืดบ่ มืดก็ขออภัยด้วยยังไม่ได้เปิดแสงเลย น่ะ หนึ่งสองหัวบ่ ซื้อทานหมดสี่สิบบาทแหละลงทุนขนาดเลย ลงทุนลงแรงเลย ซื้อทาน ตั้งแต่เมื่อคืนนี้หมดสี่สิบบาทแล้ว อุปกรณ์ก็หลายหลายพี่น้อง หลายอีหลีอีหลอ เบิ่งได้นี่ยานางนี่ ไปขอกระเจ้ามา นี่มักแตงเอามาจากเพชรบุรีโอ้ผักคะผักอึ บักนงบักนาว พี่น้องเอ้ยจักมันหยังตัวมันหยัง อืมบ่อยากสิเว้าบ่อยากสิพาก ใบตองน้อยบัด เฮ็ดห่อน้อยเอาเลย ใส่น้อยๆเอาเนาะ น้ำนัวค่ะ ผู้ใดได้กินก็ได้กินดอกของแพงให้พอก็ได้ พี่น้องเอ้ย ความคนเอ้ย แล้ว บ่อยากสิพากเลย ตั้งแต่เช้ามาหาก็ได้ห่อ ผู้ใดถ่ากินก็ถ่ากินไปเด้อ ผู้เดียว จักงานบ้านงานช่อง นะ ห่อใบตองจับวิดจับบาง ได้อยู่นะน้ำสิบออกสิบ่ บอกแล้วเนาะ น้ำสิบออก แตกจังเนาะพี่น้อง บ่เน้นความสวยงามค่ะ เน้นปริมาณ ตูดเตะบ่เน้นความสวยงามเน้นปริมาณอันนี้ใบตองกุ้งใส่เต็มที่เลยได้มกหนึ่ง ได้มกหนึ่งดีใจขนาดเลย กะ ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่องรัศมีฟรีสไตล์บัดนี้เวลากินสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งหรือสิว่างหรือบ่ว่าง ตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเหนื่อยเหนื่อย ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ถูกหวยเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้อัดถูกหวยคันผู้ใดบ่ถูกก็บ่เป็นหยังอืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ